เด้อ
เออ
คือดำเด้อ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดี ช่องแกคุณในจากคาเฟ่นะคะเหมือนนี้มานั่งเฝ้าผู้สาวกินเขาว
ไฟกระดับเลย
ไฟกระดับพี่น้องเออไฟกระดับนี่ยังก่อน
ไฟ คาเฟ่ก็ไฟดับ อุ้ยแบบจะแสบ
น้ำกับว่าไรว่าสั้นวิลาสีกับจงเป่าไปซ่อม
เอา
เฮ้ยมาแล้ว
มาเลยบอกค่ะ
ไม่ใช่ ดีใจเบิร์ด
นี่ กะเพราปลากระป๋องแล้วก็ไข่ต้มนะคะอุ้ยรู้สึกกินเมนูนี้ตลอดเลย ทำไม
อุตส่าห์ต้มไข่ให้
พี่เก๊น่ะว่ารับสายหนู
พี่เก๊ค่ะไปเอาไข่มุกอยู่ต้มไข่มุก
อ๋อค่ะ
รับบ่ท่าน
สรุป สรุปว่าไฟดับบ่เนี่ย
สวัสดีค่ะ สั่งข้าวได้นะคะ
สวัสดีทางไลฟ์สดนะคะ นี่ เสียบเลย
โอ้ข้าวเดี๋ยวคนดูหนึ่งร้อยสี่สิบแล้ว นี่ค่ะเมนูที่น้องเพลงกินนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนกินตามนะคะว่าว่ามันเป็นตาแสบ กะเพราปลากระป๋องแล้วก็ไข่ต้มนะคะ
ไข่ต้มสาวไข่ต้มหน้ากลมมนลุน เดี๋ยวไปขอดู
สวัสดีค่ะพี่กวาง เอ้ยสวัสดีค่ะพี่แต้ว
น่าจะเมนูสดา
หลง
เขากินเขาอะไรอยู่
อืม อืมครับ
ก็จะกินไข่ เดี๋ยวก็เจ็บคอ
อร่อยมาก
ว่าจัง
อืม
เอาพริก
อร่อยไหมอร่อยมากมากค่ะ
พริกแกงทะเลก็
อืม โอ้ย แซ่บค่ะ <coughs> นี่นะคะมีน้ำซุปเลย ไปเบิด เสียบอน้องเพลงแซวค่ะ น้องมากินอ่างได้ค่ะมันเนี่ย มาอีกแล้ว ตัวปวดเรามาอีกแล้วนะคะ นี่แหละค่ะนุ อืม อร่อยมากค่ะ มีซ้อมอะไรครับวันนี้ เออ พี่พากันซ้อมดีค่ะ ซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ หนูเอิญผิดค่ะ เสียวค่ะ มาได้แพนแบบเสียวเลยค่ะ แม่พี่ได้กินแล้วค่ะอร่อยมาก ขอบคุณนะคะ อืม โอ้ อร่อยมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่เคสต้ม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 ไข่บ่เนี่ย
หืม
ไผ่พูดเลยต้มไข่ค่ะ
ได้
อืม นี่รู้ใจเบิ้ง ปลากระป๋องกับไข่ต้มค่ะ สวัสดีค่ะพี่ขวัญ เอ่อกะเพราปลากระป๋องแล้วก็ไข่ต้มค่ะ อร่อยมากจ้า
ตรวจสอบตาก็จะมัน
น้องเพลงอยู่สีเหลืองนะคะ
มือเริ่มเขาจะต้องเฮ็ดอหย่างสักอย่าง
พ่อพี่อยู่สีเหลืองแม่พาอยู่สีเขียว พ่อตั้มอยู่สีเขียวแม่อยู่สีเหลืองค่ะ น้องสีแกมคุณครูก็อยู่สีเหลือง พี่น้ำตาลพี่วินเนอร์พี่เต้ยพี่ไม้น้องเพลงอยู่สี เหลืองนะคะ อืม ตอนนี้แบบเงียบค่ะเพราะว่าไฟดับค่ะ กินกับใครนะ ไอเหวิน <laughs> กินคนเดียวค่ะเพราะพี่เหวินอยู่ข้างนอกพี่เหวินกินเพิ่งเสร็จเมื่อกี้หนูเห็นอยู่ กินไข่จะหน้ากลมแมนค่ะเพราะว่าหนูกินไข่ดูมากค่ะ ไข่ค่ะจ้า
ตั้งไว้เลยค่ะบอส
มีงานอะไรไหมมันมันได้สิบเป็นงานกีฬาสีค่ะแล้วก็มันได้สิบเอ็ดเป็นงานกินเลี้ยงกินเลี้ยงปีใหม่ แล้วก็จะมีแบบ ธีมแบบงานแต่งเอ้ยงานเอ้ยยังไงอาชีพในฝัน แต่บ้างในวันว่าจะเป็นอีหยัง
ไฟกระดับเดี๋ยวอุตส่าห์ต้มไข่มุกแม่นแบบ พอดีเลยดิ บิวตี้อุตส่าห์ต้มไข่มุกแบบจะแซ่บหมูแล้วออกไฟก็มาดับซ้ำ
พี่ขวัญจะไปอยู่สีเขียวแล้ว พี่ขวัญจะทิ้งกันเหรอคะ ปีนี้พี่ขวัญกับพี่ยาสีเขียวใช่ไหมคะ น้องเพลงลำไทย ตอนนี้นะคะงานที่อยู่ต่อให้ก็คือ <coughs> ลำประทาดเชิงชุ่มหาเพลง หาคลิปเพิ่นส่งมาให้หนูน่ะ แล้วก็พอบิ๊กส่งเพลงมาให้อันร้องอีกสองเพลง ภายในหามืออาจารย์ แล้วก็มีงานกีฬาสีเขามาอีกแล้วก็ครูเตยให้หนูแก้เพลงอีก พิมพ์ลดา
พิมพ์ระดาสู้ๆ
ไม่รู้ว่าตอนนี้เช็ดอีหยังก่อนค่ะตอนนี้ เขาเขาบิ๊กเรียกว่าของไม่แพ้ค่ะ
ของไม่เชื่อ
ไปสัก รีบกินแล้วก็ไปเดินเล่นนะคะ อืม ใช่ค่ะ โอเคค่ะพี่มาย อืมตรงแค่แบบพอดี พี่เก๋ไม่ได้ พี่เก๋ไม่ได้เต้นเลย
จะบอกเป็นที่ลา ความลับของสีเรานั่นน่ะ
พี่เก๋ไม่รู้พี่เต้น ไม่บอกดีกว่า
<laughs> ความลับของสีเรานะ
ให้แล้ว
ต้องรอติดตามนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าเสียงคุณได้เห็นอย่างน้องเพลงได้ทำอะไรต้องรอติดตามนะ
น้องเพลงได้เอ่อ
เดี๋ยวหัวเนาะ
น้องเพลงได้เต้นหรือเปล่า เฮ้ย
ถ้าเบิ่งเด้อจ้า
พ่อหนูน่ะไม่เคยเต้นเชียร์ลีดเดอร์เลยค่ะ เดี๋ยวกินน้องเพลงดู ได้เอ่อ กะเพรา กะเพราเอ้ยกะเพรากะเพรากระป๋องนะคะแล้วก็ไข่ต้มหน่อยหนึ่งค่ะ กินไข่เครื่องค่ะไม่กินเครื่องเลย นี่กินคำยังไง ไปเลยค่ะ ยังเข้าไปเก๋ เนี่ย เที่ยวเป็นใครล่ะบอก
เจ็บคอมาหลายมื้อแล้วไอมาหลายมื้อแล้ว
เจอกันวันที่หนึ่งโอเคค่ะ อร่อยมากค่ะ เที่ยงได้กินข้าวกันหรือยังคะ แม่ เอฟ ซี ทุกคน พี่แท็กไม่ได้ออกนะคะพี่แท็กไปรับงานพี่แท็กทำงาน รับงานนอก หรือเปล่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พี่เคนคอปเตอร์ขนาดปะคะคอปเตอร์
มาก็แม่เนี่ยจักหน่อย
อืมยังไม่ถึงนะคะน้องกำลังจะมา น่าจะมาคาเฟ่นี่เนาะ น้องคอปเตอร์กำลังเดินทางมานะคะ จะเสียจุดไหนบ้าง อืม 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 น้ำซุป อืม ค่ะน้ำซุปที่คาเฟ่กับแซ่บค่ะ อร่อยทุกอย่าง อืม อร่อยมาก จ้า กินแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ นี่บ้างค่ะแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ทำไมคิดอะไรมาค่ะแม่ค่ะกินแบบแซ่บค่ะ นี่ น้ำไม่เย็นนะคะ ถ้ากินข้าวแบบห่วงสวยมันจะไม่อร่อย ทีนี้ข้าวแบบแซ่บๆมันจะแซ่บ <coughs> อยากเห็นตัวจริงก็มาเจอกันนะคะอยู่ที่งานกีฬาสี เอฟ ซี ทุกคนก็มาได้นะคะเรียนเชิญเลยค่ะ แบบม่วนค่ะแต่พวกเราเพราะว่าหนูกับว่าปีเดียวกันนะว่าเรามันจะม่วนซ้ำใดนะใช่ป่ะ ขนาดอันมือจับฉลากสีก็ยังม่วนนะพี่เกีย
ขนาดแค่จับฉลาก
แม่ค่ะแค่ยังอ้าวแบบม่วน
ขนาดซื้อเหมือนแค่นี้
พี่โอมพี่โอมได้กินกับก๋วยจั๊บเมื่อคืน
กิน
โอ้ยนึกว่าพี่เอลืม นู้ยล้างรถนะนึกว่าพี่เอลืม
รอบดึก
ไปซื้อก๋วยจั๊บก็ดีอ่ะ
มันออก
เมื่อคืนมันก๋วยจั๊บปีสอง ดื่มน้ำไม่เย็น ใช่ค่ะนี่บ่ อืม
บรรยากาศคืออู้อู้อุ่นดีเนี่ย
พี่เก๋ขอซอสหน่อยค่ะพี่ใส่ละ แป๊บนึงนะคะ อืมนี่ก็จะเป็นชีสเค้ก พี่เก๋ทำเอง นี่นะให้แพ้กับเพื่อนให้ตามค่ะ มานะคะนี่ นี่กับ นี่นะคะ
ซอส
เอาซอสมาใส่แล้วค่ะพี่เก๋บ้าง เดี๋ยวเอาหาก่อน นี่
ชอบเยอะๆก็ใส่เยอะๆนะคะ
พอแล้วค่ะ
ชีสเค้กค่ะ
นี่แต่มานั่งลูกมา
นาริตามาแล้ว
โอ้ยคนสวยไปตัดผมมาเหรอคะ
แม่ตัดให้ค่ะ
<laughs>
คุณแม่ตัดให้ค่ะ
นี่นะคะแพรกับนาริตะก็มากินข้าวนะคะที่คาเฟ่
จ้าจ้า โอ้ยไฟดับ
นี่
ยางอันพาแดดมากหันท่าที่
ไฟดับ
ไฟดับ ใจให้เก๋เบิ่งแน่ทำกันบ้าง
ถ้ามันเขียวแล้วกระแตน
บอส
มันอันว่าอยู่ซื่อๆแต่ว่าอันตัดแหลกมันสิบ่อันนี้บานพอตัดแล้วจะจึงมาเล่งเอาที่หลังอัน
อ๋อ
พอจะละเล่มไปทีละหน่อยทีละหน่อยมันสิตรงมา
โอ้ยสวย สวยขึ้นเจ้า ลอนลอนลอน
อืม
รอดรอดรอด นั่งเอาไม่ได้ลูกมันเตี้ยไป มันเตี้ยไป อะไร
แม่แบบแซ่บ
ถ่ายรูปดีกว่า ไม่เก๋ถ่ายรูป
อืม กินต่อค่ะดูสิ
ใช่อันใส่สุดแบบพี่กันก็ดูเรียกไงอ่ะ
เอา
อันมัน
โทรศัพท์ผมกำลังหอนค่ะ
มันยาภาษีเอาไปซักเพราะว่าจะเอาไปรีดมันไม่มีไฟรีด
มันอ่านไฟดับไม่มีแอร์มันหอน
เดี๋ยวได้เลยอันเปลี่ยนสูตรไปนี่
ขอบคุณค่ะ
ไปดูเดี๋ยวเราดู เอาไปใส่ใส่ ใกล้ๆอะไร ถ่ายกับแม่ไหมล่ะแม่ถ่ายก่อน
อร่อยมากเลยค่ะ ชีสเค้กจากพี่เก๋ ทำ
ยิ้มค่ะยิ้มให้แม่
อืม
พี่จ๋ามองกล้องค่ะ
นี่
แต่มองก็ค่ะทำเหมือนแม่ค่ะ
ทำเหมือนแม่ค่ะ
ยืนกี่ท่าอย่างเงี้ยลูก อย่างเงี้ย
พี่ตาเร็ว
อืม
คือเหมือนแม่ค่ะ
ๆจะสวยมากเลยนะ
ทำอย่างนี้ค่ะ ยืนเหมือนแม่อายืนนะแม่หันหน้าไป
หันหน้ามาหาแม่เก๋เร็ว
จิ้มแก้มค่ะจิ้มแก้มหนึ่งสองสาม
จะทำสุด
ๆนี่จะไปหยิบน้ำเลย
<laughs> สบายดีจ้า ต่อค่ะ
พรุ่งนี้ก็หยุดอีกวันใช่ไหมคะ แล้วก็หยุดยาวใช่ไหมคะ
แบบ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 
อะไรของตัวกู ไม่ใจหลายสั่นใช่คะ
ทุกอย่างเสียโอเค เนาะ เอาลงไม่ลง
นี่ค่ะ ไงตะคะ นี่นะเลยตะ สวัสดีค่ะ นี่ไงคะ ถ่ายคนใหม่เหรอคะโอ้ ไปแล้ว
ใส่เลย แต่ว่า
ไปแล้วค่ะลิตะ
กิน
กินไก่
กินไก่ นมชมพูได้อยู่ค่ะ ได้ค่ะ
มาแล้ว
เย้ไฟมาแล้ว
ผู้สาวมาหลายสั่นแล้ว
ไฟมาแล้ว
ไฟมาแล้วดีใจจุง เอากับปุ๊บแม่บอกว่า เอาไม่ดีกว่ากิน เย่เย่เย่ไฟมาเย่
พี่เก๋เท่าไหร่คะพี่เก๋ พี่เก๋เท่าไหร่คะ
จ้าแป๊บนึงนะคะ
จ่ายตังค์ก่อนนะคะ
เดี๋ยวนะจ่ายเยนะหนูกินนะ ร้อนเหรอลูก
เพิ่งตื่นแป๊บนึงนะคะจ่ายตังค์ก่อนนะคะ
หรอ มันยังไม่โตเลยเหรอลูก อ๋อเหรอ นาริตาอยู่คาเฟ่ค่ะหนูกินข้าวค่ะป้า เอา
ได้ไม่สนเนาะ แต่ว่าแม่
สร้างแล้วนี่ได้แล้วนี่กำลังกิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ
สิบบาท
ไก่ทอด
ห้าสิบห้าแล้ว
จะกินข้าวแล้วบ่สั่น เออกินรสแค่สั่นจังกินแล้วจัง
น้ำปลา หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
เนี่ย เงินเฮีย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายค่ะ เอาลงอะไรเหรอบ่ลูก
บ่ค่ะนู่นแหละสวัสดีค่ะ จะไปยางเล่น <coughs> นี่นะคะก็จะมีสระน้ำสระน้ำ <coughs> นาริตาคาเฟ่นะคะก็จะมีสระน้ำแบบเปตาเลนนุกกับเซเลนยุ่นหัว นี่ น่าเล่นมากนะคะ น่าเสียดายก้อนเดือน เอ้ยน่าเสียดายก้อน มีนามกราคมกุมภามีนา น่าจะเสร็จก่อนมีนาอยู่นะคะ นี่โอ้ยหอนแดดเลย กำลังกลับห้องนะจ๊ะ <coughs> Go ไปละบอ ไป รอพี่มาอยู่นะคะ อยู่ที่มารอหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน สายลมเบิร์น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  ยาตากแดดเริ่มสีดำดำแล้วค่ะ กำลังจะไปเออโกดัง พ่อบิ๊ก โกดังผู้ใหญ่บ้านไปแล้วนะคะไปซ้อม เชลิเดอร์ <coughs> เต้นไปเลยสิค่ะ หนูไปไหนเนี่ยเดี๋ยวหนูผมขุนจะสื่อ หนาขึ้นใจแหละเพราะว่าใช้ฟิลเตอร์ค่ะ ใส่เสื้อแขนยาว มันอยู่ในห่มอยู่ในหนูอยู่นู่นนะอยู่ในแอร์อยู่พ่อเนาะบ่รู้มันจะได้ซ้อมบ่ เด้งให้เบิ่งแหน่ ร้อนร้อนแบบนี้ต้องคอนอครับโจ เป็นบาทเหรอ ร้อนร้อนแบบนี้ต้องคอนอครับโจ เดี๋ยวไปลงหน่อยก่อน
เออ กำลังสิไปเด้
มันหนาไม่ได้อาบอยู่
กำลังเลยพ่อเด็กกำลังจะไปแล้ว
แม่
เพราะว่าเพิ่นบ่ทันอาบน้ำ
บอไปรถหูเขาอยู่
เอออันนี้มองอยู่กับไป
บอรู้สึกอยู่ของข้าหนึ่งว่าหนูห้องตะล่ากันนี่แม่ไม่เข้าอยู่เขาอยู่ แค่อะไรอย่างนู้นปุ๊บนู้น
อ้าวก็คนละสี
นู้นไม่อยากว่าดัง
ก็ไปอยู่โกดังนั่นล่ะ
ไม่แค่เลยแล้วอยู่คาเฟ่แล้วกินเขาอยู่
อยู่คนละสีกับเฮาเลยล่ะ
กะแมน กะแมนไงแต่มาแล้วกินเขาอยู่นู้นเลยฉันนู้นไม่อยากบอกดัง เราก็เลยจะมานั่งเล่นอยู่นี่ไง สวัสดีค่ะ นะคือใส่แดดเพราะว่าใส่ฟิลเตอร์ค่ะมันก็เลยใส่ อะไรเราไปกินข้าวก้อนที่ล่ะ
กินแล้ว
กินอะไรวะ
กินกับไข่ตุ๋น
ไม่ใส่
แซ่บๆเฮ็ดเอา
ใส่ละ มันหนาวสบัน เดี๋ยวก็ลงแล้วนะคะเพราะว่าโทรศัพท์หนูหอน นี่ค่ะ
กินแป้งอะไรกว่าเหรอแซ่บกว่าเหรอ ไปกว่าเหรอ ไปกว่าเหรอ